สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ต่อจาก คลิปที่แล้ว จากวัดสมาน เราก็เดินทางมาเทศบาลเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เขาก็มีการต้อนรับโดยการรำ1ชุด 2ชุด แล้วแต่ แล้วก็เตรียมอาหารว่างเอาไว้ให้เรา แล้วก็ได้สนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างอบต.เรา กับเทศบาลเมือง เสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปร่วมกัน อันนี้ก็หน้างานนะคะ อันนี้พอเราออกจากเทศบาลเมือง เราก็เริ่มเดินทางมาที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร ซึ่งก็เป็น วัดหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ชื่อเดิมว่าวัดหงส์ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สมเด็จพระนารายณ์ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโสธร ซึ่งก็เป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด ฉะเชิงเทรา ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่หน้าเมือง อันนี้เราก็เดินกันไกลหน่อย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เข้ามาถึงที่สถิตสถานของหลวงพ่อโสธรนะคะ ซึ่งก็เป็นพระปางสมาธิ หน้าตักกว้าง 1.65 เมตร ส่วนสูงก็ 1.48 เมตร ลงรักปิดทอง ก็เป็นแบบศิลปะของ ล้านช้าง ซึ่งก็มีคนบอกเล่าว่า เป็นพระที่ลอยน้ำมาแล้วก็ มีคนอัญเชิญประดิษฐานอยู่ การที่เรามากราบขอพร ก็จะขอเกี่ยวกับ ด้านการงาน การเงินและโชคลาภ ถ้าใครสำเร็จก็ แก้ด้วยไข่ต้มและพวงมาลัยดอกไม้สดนะคะ ห้ามอย่างหนึ่งก็คือห้ามมาขอเรื่องการเกณฑ์ทหาร เพราะหลวงพ่อชอบทหาร นี่เราก็เก็บภาพ สวัสดีค่ะท่านรองก้อยนะคะ กับเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วก็พักผ่อนกันนั่งกันแบบสบายๆเลย สำหรับเราชาวบ้านปันยิ้ม ยิ้มจริงๆ รู้สึกมีความสุขที่ได้มากราบหลวงพ่อพระพุทธโสธร ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันให้หมดทุกคนเลยนะคะ กลับไปก็ขอให้มีความสุข ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอาไว้ปีต่อไปเราจะได้มีโอกาสได้มาเจอกันนะคะ อันนี้ที่วัดก็คงจะได้ภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปจังหวัดชลบุรี นี้เราก็มาถึงชลบุรี ก็มีผู้ใหญ่นครวรรัตน์นะคะ อยู่ตำบลบ้านปึก อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ซึ่งก็เป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบ ตั้งแต่ปี 2560 ซึ่งท่านมีความสามารถมาก และก็เข้มแข็งมากเกี่ยวกับการ สร้างเศรษฐกิจให้กับกลุ่มชน เราก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจที่ได้ไปพบเห็นสิ่งต่างๆ เราก็จะเก็บเอามาเป็น ตัวอย่าง พอเราได้ศึกษาดูงานกันแล้วเราก็ได้มาดูผลงานของหมู่บ้าน ซึ่งเข้มแข็งมากเลย มี หลายสิ่งหลายอย่าง มีกะปิ มี พรมเช็ดเท้า แล้วก็มีครกหิน ซึ่งก็แพงมากเลย 2,800 นั่นแหละที่เราเห็น อันนี้เราก็มาที่อ่างศิลา ก็มาแวะที่ตลาด เอาไว้สำหรับซื้อของฝากของกินกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทานอาหาร เสร็จแล้วเราก็เดิน ทางกลับจังหวัดกาญจนบุรี ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ สาธุChannel นะคะ ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย